อันนี้เป็นปั๊มตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวขนาด สี่ ลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับงานพัดลมระดับ สี่สิบ ตัวขึ้นไป สูงสุดถึง สี่สิบ ตัว ตั้งแต่ หนึ่ง ตัวครับ ปั๊มที่ดีคือปั๊มที่ทำงานได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตัวจนถึง สี่สิบ ตัว ปั๊มที่ไม่ดีคือปั๊มที่จำกัดคุณให้ทำงานได้ ยี่สิบ ตัวถึง สี่สิบ นั่นเท่ากับว่าคุณจะต้องใช้อุปกรณ์จำนวนมากถึงจะเริ่มใช้งานปั๊มได้ แต่ปั๊มที่ดีคือปั๊มที่ใช้หัวพ่นได้เพียง ห้า หัว จนถึง สี่ร้อย หัว สามร้อย หัวนะ อันนี้เป็นปั๊มแรงดันสูงครับ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมัน คุณต้องเติมน้ำมันเข้าไปที่นี่ น้ำมันที่คุณใช้ควรเป็นน้ำมัน ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ของเครื่องยนต์ สี่ จังหวะฮะ ตัวนี้คือตัว Overload ตัวนี้ Overload มันจะตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิร้อน ซึ่งในการการทำงานจริงๆ คุณสามารถเอา Overload ตัวนี้ออกได้ ซึ่งไม่มีผลการทำงานต่อเครื่องครับ เพราะเครื่องเราจะรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราใช้งานได้ แปด ชั่วโมงครับ เราก็จะปิดก่อน แปด ชั่วโมงอยู่แล้วครับ ตัว Overload นี้เขาทำมาเพื่อเป็นลักษณะของเอ่อไม่มีคนควบคุม เราถึงต้องใช้ตัวนี้ควบคุม เราเราไม่ใช้ก็ได้ เอาออกไปครับ นี่สวิตช์ปั๊มตัวนี้นี่เป็นปั๊มสุดยอดที่สุดครับ ผลิตในประเทศไต้หวัน ถ้าเทียบชั้นกับพวกอิตาลีแล้วตัวนี้ดีกว่ามากฮะ อิตาลีก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นก็ก็ยังสู้รุ่นนี้ไม่ได้ เราขายราคาคนไทยมาตรฐานสากลส่งจริงส่งไวตรงสเปคสินค้า ช่วงนี้นี่ถ้าใครเป็นน้องๆหรือพี่ๆที่ทำอาชีพพัดลมไอน้ำด้วยกันเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้ให้เลยครับ ครับ สุดยอด รับประกัน